ก็สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เกิดปัญหาอีกแล้วพี่น้องเชือกบ่มัดเนาะ เนื่องจากแก้ไขไปแล้วมันก็เฮ็ดงานได้แค่แป๊บเดียวพี่น้อง ก็ได้แค่มือต่อมือเนาะเบิ่งไปแล้ว ส่งงานเขาก็เชิงจะลำบากนะพี่น้องขี่ไหลครับ นั่นครับ ก็คือว่าเชือกมันบ่มัดพี่น้องมันสิเป็นจังซี่เนาะ เนี่ย สาเหตุก็คือตัวนี้เลยพี่น้อง สาเหตุคือตัวนี้ครับ เนาะ ของคันอื่นเป็นจังไดผมผมบ่รู้เนาะแต่ว่าคันนี้ เอ่อเป็นบล็อก kmt เนาะ แล้วก็ทุกรุ่นก็น่าจะมีคือกันเนาะพี่น้องก็คือ เอ่อ เป็นเอิ้นจังไดล่ะเป็นเป็นหวีเนาะกด กดเชือกพี่น้อง กดเชือก ดันเชือกหนีบเชือกเนาะเวลากระสวยทรงขึ้นมาปุ๊บมันก็จะหนีบเชือกไว้พี่น้อง จนกว่าจะมัดแล้วอีหยังแล้วมันก็สิปล่อยเนาะมันเป็นรอบของมันเนาะพี่น้อง แต่ที่นี่ ไอ้หวีตัวนี้ มันเป็นเหล็กธรรมดาพี่น้อง ที่ว่าเขาบิดองศามาเพื่อให้มันได้แนวคล้ายๆกับว่าทรงตัว L อ่ะพี่น้องบิดมาจังหน่อยเนาะ ให้มันทรงตัว L อ่ะเดี๋ยวใส่เบิ่งตัวอย่างที่ว่ามันหักเนาะ มันหัก เนี่ยที่ผมเชื่อมาพี่น้องเนี่ยมันเป็นลักษณะเนี่ย เนาะ บ่ว่าแนมเห็นบ่เพราะว่ามันมันก็เชิงจะย้อนแสงพี่น้องเพราะอยู่กลางแดดครับตอนนี้อยู่กลางแดด ก็ว่าจะแก้ไขกลางแดดไปเลยเนาะให้มันจบไปเลย ก็นี่แหละพี่น้อง มันหักของเดิมมันเนี่ยของเดิมมันพี่น้อง เนาะ ก็ความหนาก็ถือว่าแตกต่างกันอยู่ครับ แตกต่างแล้วก็ความแข็งก็แตกต่างเนาะ อันนี้ใส่งานมาประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีครับ ตัวนี้ เจ็ดถึงแปด ปี ก็จะได้ ใช้ของเก่ามันเลยพี่น้องเพราะว่า ผมใช้ของเอ่อ ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งเนาะบ่บ่เอ่ยซื้อแล้วกันเนาะ ซื้อมา นี่สองแผ่นนะพี่น้อง สองแผ่น สู่แผ่นเดียวบ่ได้พี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้เบิ่งองศา สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องมันมีการบิดเลยนะ มันกดบ่อยู่ล่ะ ก็คือว่ามันกดหวีหนีบเชือกบ่อยู่แล้ว ส่วนฝั่งเนี่ย ช่องว่างยังเหลือหลายเลยพี่น้องสามารถกดได้อีกเนี่ยสามารถกดได้อีกเห็นบ่ครับ ส่วนอันเนี้ยจนชิดแล้วครับ เบิดแล้ว คันแม่นจับบ่อยู่คือต้องเปลี่ยนอีกอีกรอบพี่น้อง มันบ่สามารถที่ตีแล้วก็ให้มันบิดได้คือเก่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กอ่อนพี่น้อง เนี่ย ตามจริงจุดเนี่ยถ้าเกิดแก้ไขเป็นเหล็กแข็งได้พี่น้องมันจะดีมากเลย เนาะ นี่แหละพี่น้อง ขี่ไหลหลายครับ หลายสิบก้อนเสานี่จนงุนงิดครับ <laughs> เฮ็ดงานเนาะ มันก็งุดงิดก็ต้อง อ่ะสละเวลาเสียเวลามาแก้ไขเลยทีเดียวเลยดีกว่าเนาะอ่ะแล้วก็จะได้เฮ็ดงานแบบ ยาวๆไปเลยเนาะ แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกเทื่อพี่น้องเพราะว่ามันหักมาเนาะ เนี่ยมันหักมา แก้ไขมาก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นจังไดมันจะใช้งานได้ดีบ่เนาะ ใช้งานได้ด่วนส่ำใดเนาะ ก็เอาโอเคเดี๋ยวขอเวลาเปลี่ยนแป๊บนึงพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งเนาะในช่วงการเฮ็ดงานเนาะลั่นงานอีกเนาะ ว่ามันจะเป็นแบบใดเนาะ ก็นี่ครับถอดออกมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง องศามันบ่ได้แล้วมันบ่สามารถที่จะว่า เอ่อมันบ่สามารถที่จะไปกดเนาะ ไอตัวหนีบเชือกได้พี่น้องภาษาบ้านๆคือหนีบเชือกนะพี่น้องเนาะ คำศัพท์ภาษาช่างเขาจังไดผมบ่รู้ดอก <laughs> ก็คือนี่แหละเอาเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็น เอ่อ นิ้วเนาะ เป็นนิ้วเนาะ ไปกดอ่าชุดที่ว่าเฮ็ดให้เชือกมันกดอยู่ในเอ่อ กีบหวีชุดมัดนี่เนาะพี่น้องเฟืองชุดมัดนี่เนาะ ก็นี่พี่น้อง เห็นบ่องศามันบ่ได้กันเลย ก็ เนี่ยอันนี้ที่หักนี่คือของเดิมมันเนาะ ส่วนอันเนี้ย สองแผ่นได้พี่น้องสองแผ่น เอาบ่อยู่เนาะเนี่ยมันจะคืนองศาตรงแล้วพี่น้อง กดบ่ได้แล้ว กดบ่ได้ปึ๊บ พอเชือกเนาะ เชือกมันตึงเกินไปเนาะพี่น้องมันตึงเกินเนาะ พอเชือกมันตึงเกินไปเนาะแล้วก็ก้อนฟางที่ว่ามีน้ำหนักในจักหน่อยก็คือความแน่นเนาะ เนี่ย ปัจจัยหนึ่งคือกันพี่น้อง ปัจจัยหนึ่งคือกันเด้อ ที่ว่ามันเฮ็ดให้ก้อนแน่นบ่แน่นคือกันครับตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นเป็นโตเอ่อ เป็นโต ล่างเชือกเนาะ เนี่ยพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวประกอบแป๊บนึงพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ใส่เสร็จสับเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ใส่เวลาใส่นี่ก็บ่เกิน ห้านาทีเนาะ แล้วเนาะพี่น้องแต่ทีเนี้ย มันก็ยังบ่ทันได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่น้องเพราะว่าเราต้องแล่น รถเบิ่งก่อนพี่น้องว่ามันทนแรงดันเนาะ ของเชือก กับฟางที่ว่าเวลา มันปล่อยตัวมัดออกไปแล้วมันจะมัดอยู่บ่เนาะช่วงที่ว่ามัน เอ่อกระสวยทรงทรงเชือกมามัดเนาะว่ามันจะดึงกันอยู่บ่ ก็ต้องแล่นเบิ่งครับ จะต้องคันแม่นดึงยังบ่ทันดูเฮาก็อัดไปเรื่อยๆครับอัดน็อตไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไปเดี๋ยวลองเครื่องกันเลยพี่น้อง ก็ตอนนี้เครื่องก็ถือว่า สมบูรณ์ดีพี่น้องบ่มีก้อนแตกแล้วเนาะ แม้กระทั่งผมอัดที่ว่าเป็นก้อนตับใหญ่ๆเนาะที่ว่า เอ่อมันแตกเนาะแล้วผมกองไว้เนาะแบบบ่ได้ย้ายเนาะพี่น้อง ก็คือว่าก้อนก็บ่แตกครับเจอกระแทกเข้าไปแห้งๆก้อนก็บ่แตกเนาะ นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าฟางเป็นหยังคือจังกี่ไหลบ่มัดเนาะ มัดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งคือปล่อยยาวมาเลยเนาะบ่มีการมัดนี่แหละพี่น้องเกิดจากสาเหตุ อ่า โต ขาตะเกียบโตนิ้วตะเกียบที่ว่าให้เบิ่งตอนต้นคลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจากก่อนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ที่มันแตกไว้เนาะ ก็เรียบร้อยครับ